โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam กันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็ยังอยู่กับจักรวาล UC กันอีกเหมือนเดิม ในครั้งนี้จะอยู่กับ Mobile Suit อย่าง Mass Product Type Zeta Gundam หรือ Zeta Gundam Mass Product นั่นเองครับ Mobile Suit เครื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นการสืบเนื่องกันกับตัวของ Legacy ที่เราทำไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับ ตัวของ Legacy และ Legacy เนี่ยคือ Zeta Gundam Mass Product ที่ถูกสร้างขึ้นมาในปี UC 91 แต่โปรเจกต์ของตัวมันเริ่มต้นตั้งแต่ Zeta Plus R ที่อยู่ในปี UC 87 มันจะมีช่องว่าง 4 ปีก่อนที่ Legacy จะถูกสร้างขึ้นมาครับ ช่องว่างนี้เนี่ยทาง Anaheim Electronics ได้มีการพัฒนา Mobile Suit ในชื่อ Zeta Gundam Mass Product ของจริงขึ้นมาด้วยนะครับ จุดเริ่มต้นของมันจะอยู่ในปี UC 87 หลังจากการพัฒนา Zeta Plus R ที่เป็นหุ่นประกอบร่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วโปรเจกต์มันก็หยุดชะงักไปจนกระทั่งถึงปี UC 91 ของ Legacy ใช่ไหมครับ เหตุที่โปรเจกต์หยุดชะงักไปเพราะการสร้าง Zeta Mass Product ตัวนี้นี่แหละ Zeta Gundam Mass Product เครื่องนี้จะถูกพัฒนาขึ้นมา โดยตัดทุกอย่างเพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณทั้งหมดเลยครับ อย่างแรกเลยของ Zeta Gundam นั่นก็คือระบบ Transformation หรือว่าระบบเปลี่ยนร่างเป็นเครื่องบิน ตัดทิ้งครับเปลืองตังค์ อย่างที่ 2 ระบบใหม่ที่คิดค้นขึ้นมาใน Zeta Plus R นั่นก็คือ Back Weapon System หรือว่าระบบประกอบร่างของ Mobile Suit ก็ตัดทิ้งอีกเปลืองตังค์กลายเป็นว่าตัวของ Zeta Gundam Mass Product นั้นเป็น Mobile Suit ธรรมดาสามัญเลยครับที่ไม่มีการประกอบร่างไม่มีการเปลี่ยนร่างเป็นแค่หุ่นปกติธรรมดาทั่วไปเท่านั้น จากจุดนี้มันยังเรียกตัวเองว่า Zeta Gundam Mass Product ได้อีกเหรอวะเนี่ย ตัวของ Mobile Suit ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยการนำข้อมูลของ Zeta Gundam มาใช้เลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับ ตัวเครื่องไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับ Zeta Gundam เลยด้วยซ้ำเว้ย Mobile Suit เครื่องนี้เนี่ยมีการนำข้อมูลการพัฒนาของมันมาจาก prototype Zeta Gundam นะครับไม่ได้เอามาจาก Zeta Gundam เลย ถ้าเราดูในวิกิแฟนดอมของ Zeta Gundam Mass Product เนี่ยมันจะบอกว่าต้นแบบนั้นมาจาก Zeta Gundam ครับแต่ว่าจริงๆแล้วต้นแบบของมันมาจาก prototype Zeta Gundam ต่างหาก ซึ่งเป็นหนังสือนิตยสารฝั่งญี่ปุ่นยืนยันเองนะครับว่ามาจาก prototype Zeta Gundam กูขีดเส้นใต้ให้ด้วยเลย prototype Zeta Gundam จะมีการสร้างขึ้นมาจำนวนทั้งหมด 3 เครื่องด้วยกันได้แก่ X1 X2 และ XT โดยทั้ง 3 ตัวนั้นจะมีส่วนหัวที่แตกต่างกัน โดยตัวของ Mass Product นั้นจะนำข้อมูลมาจาก X3 ครับ เหตุที่นำโปรโตเซต้ามาเป็นต้นแบบในการสร้าง Mass Product นั้นเนื่องจากว่าโปรโตเซต้าเนี่ยมันไม่มีระบบ Transform ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น prototype Zeta Gundam ก็ตาม ตัวเครื่องนี้จึงเหมาะมากเลยที่จะมาเป็นต้นแบบของ Mass Product นั่นเอง นี่จะเป็น base หลักในการพัฒนา ต่อไปจะเป็นส่วนหัวของ Mobile Suit ครับ เราจะเห็นว่าตัว Mass Product นั้นส่วนหัวของมันจะไม่ใช่กันดั้มอีกต่อไป โดยส่วนหัวของมันเนี่ยจะเป็นการนำส่วนหัวของโปโตเซตา X3 มาใช้งานนะครับ ส่วนหัวของ X3 มีต้นแบบมาจากเนโมโดยในตอนนั้นทำการทดสอบเรื่อง main camera กับเซนเซอร์อยู่นั่นเองครับว่ามันจะเข้ากันกับตัวโปโตเซตาหรือเปล่า Mass Product ก็จะนำข้อมูลส่วนนี้มาใช้ จึงทำให้ส่วนหัวของมันนั้นจะเหมือนกับเนโมกับ X3 โดยจะมีระยะเซ็นเซอร์กับ main camera ที่คล้ายคลึงกับตัวของเนโมระยะเซ็นเซอร์ของตัวมันจะอยู่ที่ 11,900 เมตร ในขณะที่เนโมนั้นจะมีระยะอยู่ที่ 10,020 เมตรเท่านั้น ระบบขับเคลื่อนของ Mobile Suit จะเป็นการใช้งาน Wing Binder เหมือนกันกับเฮียคุจิกิซิโดชิกิและลิกเดียสซึ่งเราก็เคยทำคลิปไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันทำให้ตัวของมันนั้นจะมีความคล่องตัวที่สูงในระดับหนึ่ง เลยทำให้ดีไซน์ภายนอกของ Mobile Suit โดยเฉพาะ backpack ด้านหลังนั้น มีปีกออกมาเหมือนกันกับตัวของเฮียคุจิกิและลิกเดียสนั่นเองครับ วัสดุที่ใช้ในการสร้าง Mobile Suit คือลูน่าแทเนียมรุ่นอัลฟาแบบเดียวของเนโมลูน่าเทเนียมมันจะมีการแบ่งเกรดอยู่นะครับอัลฟาเบต้าแกมมาเป็นต้นนั่นแหละ อันนี้จะเป็นรุ่นอัลฟาเลย ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อมาจากช่วงสงคราม 1 ปี เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ 3 นั่นเองครับ ความทนทานไม่ได้มากมายเท่าไหร่ แล้วการสร้างของมันไม่ได้ใช้ลูน่าไทเทเนียมทั้งเครื่องด้วยนะครับ บางส่วนของมันถูกสร้างขึ้นมาจาก composite ceramic เหมือนกับ Mobile Suit ทั่วไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น backpack ด้านหลังของตัวเครื่องเป็นต้น ก็จะเป็น composite ceramic ตัว Mobile Suit จะมีการใช้งานอาวุธปืนที่เรียกว่า Mega Beam Rifle โดยจะเป็นอาวุธที่ทำการ downgrade และ down ขนาดลงมาจาก Hyper Mega Launcher ของเซต้ากันดั้มครับ ไอเนี่ยน่าจะเอามาจากเซต้ากันดั้มเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นแหละ อานุภาพในการยิงของปืนนี้ก็จะแรงกว่า Beam Rifle ของเซต้ากันดั้มปกติ แต่ก็ไม่เทียบเท่าได้กับปืน Hyper ที่เป็นปืนต้นแบบ ตัวปืนสามารถที่จะปรับโหมดเป็น Long Beam Saber หรือว่าดาบปลายปืนแบบตัวของเซต้ากันดั้มปกติได้ กูว่าเอาปืนเซต้ากันดั้มให้มันถือเลยน่าจะง่ายกว่าการพัฒนากระบอกใหม่เนี่ยน่าจะลดต้นทุนได้อีก Mega Beam Rifle ถือว่าเป็นของที่เชิดหน้าชูตาให้กับเซต้ากันดั้ม Mass Product แต่จากการพัฒนาอาวุธนี้ขึ้นมาครับทำให้มีการ downgrade สมรรถนะของตัวเซต้ากันดั้ม Mass Product ขึ้นอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือเครื่องปฏิกรณ์พลังงานของ Mobile Suit สามารถที่จะจ่ายพลังงานให้กับ Mobile Suit ได้อยู่ที่ 1,830 กิโลวัตต์เท่านั้น กำลังขับของ Mobile Suit จะอยู่ที่ 73,900 กิโลกรัม ค่าความเร่งของ Mobile Suit จะอยู่ที่ 1.53 G ซึ่งโดยรวมจากสมรรถนะทั้งหมดแล้วตัวเครื่องจะมีประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกับริกเดียสและจิมทรีครับ นอกจาก Mega Beam Rifle ที่เราว่าไปแล้ว Mobile Suit ยังมีการใช้งาน Beam Saber อีก 2 เล่ม อาวุธก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ คือมึงเหลืออยู่แค่นี้แหละวอลเคนก็ไม่มี missile ก็ไม่มี มีแค่ปืนกระดาบจบแค่นั้น ในเกมหลายๆเกมที่มีการปรากฏตัวของเซต้ากันดั้ม Mass Product เนี่ยมันจะไม่มีการถือโล่ใช่ไหมครับ แต่ว่าในตัวเนื้อเรื่องฉบับมังงะเนี่ยมันจะมีการถือโล่อยู่ด้วย โดยโล่ของมันจะเป็นรุ่น S00018 หรือประเภทโล่ของกันดั้ม Mark II นั่นเองครับ ไปต่อกันที่ตัวของเนื้อเรื่องครับอนาฮามอิเล็กทรอนิกส์ได้มีการพัฒนาเครื่องนี้ขึ้นมาเพื่อจะขายให้กับกองทัพสหพันธ์ในตอนนั้น โดยมีการสร้างเป็นต้นแบบจำนวนอยู่ไม่กี่เครื่อง ซึ่งในเนื้อเรื่องนั้นไม่ได้บอกไว้อย่างชัดเจนนะครับ แต่ผลิตไม่เยอะ ถ้าให้เดาก็น่าจะมีของเอลโก้เครื่องหนึ่งของสหพันธ์เครื่องหนึ่งประมาณนี้นั่นแหละ โดยมีการส่งให้กับทางกองทัพสหพันธ์เพื่อทำการพิจารณาว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยสหพันธ์ก็แบบ มันถูกแล้วอะนะ แต่แบบมันไม่โอเควะคือแบบของถูกแล้วอะแต่กูไม่เอาเว้ยทำไมถึงไม่เอาวะ เนื่องจากว่าสหพันธ์เนี่ยมองว่า Mobile Suit มันคือเซต้ากันดั้มที่เป็นหุ่นเปลี่ยนร่าง แต่มึงเสือกเปลี่ยนร่างไม่ได้ ตอนนี้ตัวมึงเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรกับ Mobile Suit ทั่วไปเลยเว้ย ไม่เอาไม่ซื้อจบเป้าอย่างเงี้ยตามนั้นแหละครับสหพันธ์ไม่ซื้อ และในตอนนั้นเนี่ยอนาฮามไม่ได้เอาเครื่องนี้มาขายเครื่องเดียวนะครับ มาขายพ่วงกับอีกตัวหนึ่งด้วย โดยเครื่องที่มาขายคู่กันก็คือเฮียคูชิกิไค Mass Product นั่นเอง แล้วสหพันธ์ก็ไม่ซื้ออีกเหมือนกัน เนื่องจากว่าไอ้2เครื่องเนี่ยมันถูกแล้วก็จริงอะนะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับหุ่นธรรมดาแล้วอะหุ่นธรรมดาถูกกว่าว่ะ สมรรถนะและความพิเศษของมันไม่ได้แตกต่างอะไรกับ Mobile Suit ธรรมดาที่ใช้งานกันในตอนนั้นเลย กูไปซื้อของธรรมดาดีกว่าเป้าวะ เนโมลิกเดียสไฮแซกมาลาไซถูกกว่าด้วยเว้ยซื้อไอ้พวกนั้นดีกว่า สรุปคือเอามาขาย 2 ตัวเขาไม่ซื้อทั้ง 2 ตัวเลยครับ ตามนั้นแหละ จากจุดนี้เองเลยทำให้เซต้ากันดั้ม Mass Product ไม่ได้ถูกผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนมาก แต่ว่ามีเพียงแค่ไม่กี่เครื่องที่เป็นต้นแบบในตอนนั้นเท่านั้น แล้วก็มีการนำมาใช้งานกันในปี UC 0094 ในภาค Across the Sky มีนักบินคือเปสโกริงกัว นักบินของ Full Armor Gundam Mark T ที่เราเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับ ในปี 94 เจ้าตัวขับ Mass Product เครื่องนี้ แล้วในปี 95 ก็ไปขับ Full Armor Gundam Mark T anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。